หากใครกำลังสนใจเติมเกมในราคาที่ถูกกว่า ผมขอแนะนำ Easycard คุณสามารถเติมผ่าน Facebook ที่มีผู้ติดตามได้ถึง 28,000 คน หรือเว็บไซต์ได้ 2 ช่องทาง เติมง่ายสะดวกรวดเร็วในราคาที่ถูกกว่าถึง 35%หากใครสนใจเติมเกมสามารถ inbox มาที่ลิงก์ใต้คลิป หรือสแกน QR Code ตรงมุมขวาบนของคลิป
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมชายพีนะครับแล้วทุกคนตอนนี้เราก็อยู่เกม Cookie Run Tower of Adventure นะทุกคน ก็สำหรับต้นเดือน มีนาคมก็มีคุกกี้รสมาร์เบิลเบอร์รี่ เป็นตัวคุกกี้ตัวใหม่นะทุกคนก็สำหรับตัวนี้น่าจะเป็น กึ่ง tank กึ่ง support นะทุกคน อันนี้น่าจะไม่ใช่ตัว damage หนักเท่าไหร่ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นธาตุมืด ธาตุมืดก็ไม่ได้มีมาสัก ระยะหนึ่งแล้วนะหลังจากตัวที่คอลบีมาก็ ทิ้งช่วงยาวเลยสำหรับธาตุมืด อ่ะได้มาแล้วใช่ไหม โอเคเราได้มาแล้วทุกคน อ่ะได้มา2เลยโอ้โหใจดีแท้ อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดตัวการ์ดหน่อย เดี๋ยวลองเปิดการ์ดธรรมดาก่อนนะทุกคนว่าจะได้ไหมฮะได้ปะเนี่ย เรียบร้อยทุกคนได้เฉย ได้อีกหรือเปล่าโอ้ไม่นะยังไม่ใช่ ฮันแน่เรียบร้อยได้2ใบนะทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนตอนนี้ผมยังไม่รีบอัพนะ เพราะตัวมันก็ไม่ได้เป็นตัว damage จ๋าไม่น่าจะรีบปั้นนะตัวนี้นะทุกคน ก็สำหรับตัวนี้อย่ามาดูรายละเอียดกันหน่อยนะทุกคน ไม่ได้ทับซ้อน สามารถดาด้าซ้อนทับเพิ่มเมื่อดาด้าซ้อนสูงสุดก็สามารถใช้โจมตีชาร์จ overload ได้ซ้อนสูงสุด3อัน อันนี้จะเก็บเป็นการเก็บชาร์จเหรอ การโจมตีธรรมดาสูงสุด3ครั้ง ครั้งที่1 80 ครั้งที่2 91 ครั้งที่3 167 แต่ถ้าโหมดชาร์จหากดาด้ายังไม่ซับซ้อนก็สูงสุดก็จะรวมพลังที่ถุงมือเพื่อรับดาด้าซ้อนทับ overload หลังจากพุ่งเข้าบนก็จะตกลงพื้นเพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรู พร้อม มอนเอฟเฟกต์ crash ศัตรูที่อยู่ สภาวะ crash ก็จะได้รับความเสียหายคุกกี้เพิ่มขึ้น ความเสียหาย overload 360 cast เพิ่มความเสียหายที่ได้จากคุกกี้ 25% อ่ะส่วน skill เดี๋ยวมาดูกันหน่อย cool time 12 วิความเสียหาย 1,004% bug ลดความเร็วเคลื่อนที่ 60% ต่อเนื่อง 3 วิ ผมสงสัยอยู่ไอตัว bug นี่มันจะใช้ได้ประโยชน์จากการยิงกับพวก monster กับบอสเหรอ บอสนี่แทบจะไม่ต้องวิ่งเลยนะ อ่ะ ส่วน ulti ยิงแล้วใช้ effect crash ความเสียหาย 2,500% เพิ่มความเสียหายได้รับจากคุกกี้ 25% ต่อเนื่อง 13 วิ อ่ะสำหรับเจ้า ulti ก็จะเหมือนเป็นใช้เจ้าตัว debuff นะทุกคน สำหรับตัวนี้แล้วชุดก็น่าจะต้องไปเททาง debuff นะ เห็นผมดูในกลุ่ม เชียร์ชุดมายากลผมนี่งงเลย มายากลมาจากไหน จากตัว skill แล้ว ulti นี่คือ debuff ชัดๆ ตัวนี้อาจจะต้องใช้ชุด ทองคำไม่ก็ เดี๋ยวนะเซตแม่มดเหรอ ซึ่งตัวนี้มันต้องใช้ตัว debuff ช่วยนะทุกคน เพิ่มความเสียหายให้กับท่าเครื่องหมายของคุกกี้ติดตั้งอุปกรณ์ 25% แต่ถ้าเป็น ชุด ฝนดาวตก ลด ความทนทานซึ่งเป็นเดียวคุกกี้ติดตั้ง 10% เป็นเวลา 15 วิขยายไป debuff ถ้าให้ผมเดาน่าจะต้องเป็นชุดทองคำนะทุกคน เพราะไอ้เจ้าชุด เลี้ยงฝนดาวตกเนี่ยก็คือน่าจะต้องใช้กับเจ้าตัวแบล็คเบอร์รี่ ซึ่งมันจะชนกับตัวนี้ ตัวนี้อาจจะต้องใช้ชุดทองคำนะทุกคน ซึ่งอาจจะต้องใช้ debuff เสริมให้กับ เจ้าตัว ulti ส่วนการ์ดก็เป็นการเพิ่มพลังโจมตี แต่แอบสงสัยอยู่ไอตัวนี้ไม่น่าจะใช่ตัว damage จ๋าๆนะ ถ้า ulti เสริมแกร่งให้กับเพื่อนร่วมทีม ตอนนี้ damage หลักก็น่าจะเป็นเจ้าตัวโคโลบีเหมือนเดิม แล้วก็ตัวที่3เป็นแบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ก็จะใช้เซตนี้เหมือนเดิมนะทุกคน ส่วนเจ้าตัวใหม่นี่ก็อาจจะต้องเซตชุดทองคำ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะใส่ ชุด เซตแบบซ้ำกันนะทุกคนในการลงพวก raid champion หรืออะไร ก็เดี๋ยวมาลองรีวิวกันหน่อยว่าเจ้าตัวใหม่ จะมีดีประโยชน์อะไรกันบ้างนะทุกคน ก็การตีธรรมดาไม่มีอะไร พิเศษก็ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ก็คือ เหมือนจะ ใช้ skill ได้รับเอฟเฟกต์บอสก็คือลดความเร็วขึ้นที่ 60% แต่ไม่รู้เอามาใช้กับบอสได้จริงหรือเปล่าบอสแทบจะไม่ต้องเดินเลยนะ อันนี้น่าจะเหมาะกับพวก PVP หรืออะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ raid champion แน่นอน raid champion บอสมันอยู่ตรงกลางแทบจะไม่ขยับเลย เดี๋ยวมาดู ulti กันหน่อย เพิ่ม skill Ulti ก็จะได้เจ้าตัว debuff ตอนนี้ดูใต้เลือดบอสนะทุกคนมันจะมีตัว buff debuff อยู่ ซึ่งอันนี้จะทำให้เหล่าคุกกี้เพิ่มความเสียหาย 25% แต่ไม่ใช่อย่างประเด็นเดียวนะทุกคนการใช้ชาร์จ ถ้าชาร์จเนี่ยแล้วเป็นการทุ่มตีเนี่ยก็จะติด debuff เหมือนกันเหมือนกับ ulti เลยก็เท่ากับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ ulti เพื่อติด debuff อย่างเดียวนะสามารถ ในการตีธรรมดาชาร์จจน เขาเรียกว่าสูงสุด3ครั้งเนี่ยก็คือมันจะทุ่มพอทุ่มแล้วก็จะติด buff ได้ตลอดซึ่งอันนี้ก็จะทำให้ในทีม ตีได้เพิ่มความเสียหายอีก 25% ตลอดเวลาเลยนะทุกคนอาจจะไม่ต้องรอตีตลอดเวลา ก็ถือว่าเป็น คุกกี้ที่ค่อนข้างโกงนะถ้าจะทำให้ติด debuff ได้ตลอดเวลา ขนาดนี้ ส่วน skill ก็ถือว่าแรงนะ ถ้าจะขึ้น 2,500% นี่ก็ถือว่าแรงมากนะ กับ skill ธรรมดาเท่าไหร่ 1,004% แรงแบบขี้แตกเลยทุกคน แต่ดีตรงไม่ต้อง ulti เพื่อรอ debuff อย่างเดียวอ่ะ ก็คือสามารถชาร์จในการโจมตีธรรมดาก็สามารถทำให้ศัตรูติด debuff ได้เหมือนกัน มันจะชาร์จครบ 3 ครั้งนะ ถ้าไม่ครบมันก็จะไม่ออกนะทุกคน ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวคุกกี้ตัวใหม่ ตอนนี้ผมก็กำลังทำเพจ Facebook ก็อย่าลืมมาช่วยกดติดตามด้วยนะคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันนะชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าคุณแขกก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ